สวัสดีด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับในเกม Dengeki bunko-Crossing Void นะครับผมนะ แน่นอนนี่ก็ช่วงสุดท้ายของอีเวนต์และก็กาชา ที่กำลังจะหมดในช่วงหนึ่งทุ่มต่อจากนี้นะครับผมนะ ก็ผมก็รีบทำแล้วครับนะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งแหละนะ ก่อนอีเวนต์จะหมดผมก็เลย เก็บได้สุดแล้ว stamina อะไรผมก็ไม่เหลือแล้วนะ เลยกะว่าจะมาสุ่มเพชรเลยครับผมนะ ช่วงนี้ก็ นะใกล้หกโมงเย็นแล้วก็มา มาสุ่มในคลิปนี้คือสุ่มล้วนๆนะครับผมนะ แล้วก็ พวกอัปเดตอีเวนต์นี่ก็ขี้เกียจทำ <laughs> นะ มันก็มีให้อ่านแหละนะ ก็ไปหาอ่านเอา โอเค เราจะมาสุ่มเอาคุโรโกะนะครับนะ อันนี้คือได้ไม่ได้แล้วแต่ช่างมัน เพราะว่า ไม่ค่อยมีหวังหน่อย ถ้าจะเอาก็หวังแค่ A นะครับผมนะ เพราะถ้าได้มาเอามาแทน เอ่อ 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 ลืมชื่อแล้ว นะ เอามาใส่คอร์สกับ คุโรเนโกะได้นะ คุโรโกะเนี่ย มันก็ดีแหละ ทา skill พวกท่าไม่ตายอะไร คือพวกเรื่อง buff เนี่ยเหมือนกับไทกะอะไรผมอ่านมาแล้ว นะ โอเค ผมสุ่มได้ทั้งหมด ยี่สิบ นะครับนะ นี่คือทั้งหมดจริงๆ <laughs> ทั้งหมดนะ ขอไปที่มันสุ่มได้น้อยนะ แต่ผมจะไม่สุ่มหมดทีเดียว ผมจะค่อยสุ่มทีละห้าแล้วกัน ไป
お姉様。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค สุ่มทีละห้านะครับผมนะ ไปกันเลย ได้ไม่ได้แล้วแต่ ผมขอแค่ A ก็พอ ปั๊บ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  ฟึบฟึบ เปิดมาก็ สี ก็ นะ ของไทกะมันแค่โชค ขอแค่ A ก็พอ ไม่ ไม่อยากได้ S เลย โอกาสน้อย โอเคมา อีกห้าครั้ง มารอบนี้มี A มาด้วย การันตี A สุ่มสิบครั้งได้ A หนึ่งครั้ง ไม่ได้นะครับนะ อีกสิบแล้ว จะหมดแล้ว <laughs> คลิปนี้มาไวก็ไปไวนะครับนะ ไม่ได้มีอะไรก็มาสุ่มเนี่ย
お姉様
คุโรโกะ คุโรโกะเมด
今からその面倒を片付けに行くんです。
เอ่อ มา อีกประมาณ อีกยาก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ร้อนจนสมองเบลอหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
一度約束を
เอาจริงดิ
はこの白井黒子のがあり
กู เบียวมาโชคเบียว เบียวโชคมาจากไหนวะ
お姉様
ไอ้เหี้ยได้น้อยกว่าของไทกะอีก สุ่มสิบห้าครั้งได้ S โอ้โหกัน What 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 ได้อีกแล้ว
ジメントですの。
อย่ามา dislike ล่ะ ได้อีกแล้ว เดี๋ยวภาพหาย
ジメントですの。
ตัวละครหาย เชี่ย ได้คุโรโกะ limited S โอ้โห ไม่ได้หวังเลยนะ คือแบบไม่เอาก็ได้อะ ขอแค่ A หรืออะไรนะ ไม่ได้หวัง S เลย ก็นั่นแหละนะครับนะ นั่นแหละนะก็คือได้แล้วครับ คือไม่มีแรงพูดนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย ตื่น ยังไม่ได้กินข้าวเลย เอี้ยได้คุโรโกะ S อีกแล้ว ของไทกะก็ยังเพิ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ของคุโรโกะมาแล้ว นี่นี่ดวงทำด้วยอะไร ไอ้เหี้ยพอมาเซิร์ฟเวอร์นี้แบบดวงมันมา ได้ limited สองตัว S โอ้โหสุดยอด ได้แล้ว โอ้โหคุโรโกะ S ผมบอกเลยถ้าได้มาเอามาคู่กับคุคุโรเนโกะได้นะ คือจะทีม ทีมอาจจะไม่มีฮิวนะ แต่ว่า เปลี่ยนกันประมาณนี้ ถ้าเราเอาคุโรเนโกะมา
黒子絶好調ですの。
นี่คอสกัน นี่คือทีม ว้าว มาผมใส่เลย
軽々しく女性に迫ったり触ったり、不届き千万です。
ไหนก็ไหนๆละ เอ้ย ก่อนใส่ ก่อนใส่เดี๋ยวต้อง ไม่ใช่ โอเค ปิด ล็อกไว้ จะได้ไม่หาย ยัดเลยครับผมนะ ยัดทุกอย่างที่มี ยัดไป ตอนนี้อาจแรงพูดอาจจะไม่ค่อยเยอะนะผมนะ คือแบบไม่นึกเลยว่าจะได้มา limited โอ้ Maid ได้ maid มาสองคนแบบครบเลย นี่มันอะไรกันดวงทำด้วยอะไร แค่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เปอร์เซ็นต์จุดแปดหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์การันแล้วได้การันตี อ้าสุดยอดเลย อัพให้เต็มนะครับผมนะ อาจจะไม่ได้อวยเท่าไทกะนะ แต่ก็นั่นแหละนะ ได้มาก็ดี เพราะมันคือตัว limited ที่หาไม่ได้แล้ว โคตรร้อนเลยนะครับนะตอนนี้รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรไต่หลังผมเลย เหงื่อ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะ ว้าวโอเคครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับนะว่าจะมีเกมอะไรบ้างนะอาจจะมีเกมอื่นแบบค่อนข้าง โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า See ya เย่ไว้เจอกันครับ